Miss Water Rinley Rojo นะครับ 420 เป็นลูก WCC Maximus นะครับ แม่ตัวนี้เป็นลูก มีลูกสาวแล้ว 2 ตัวนะครับผมตัวนี้ เป็นแกรนด์แชมป์งาน All American Brahman 2020 นะครับผม จากนำเข้าจากอเมริกานะครับ วัวตัวนี้นะครับเดี๋ยวเป็นวัวสายแม็กซิมัสซึ่งเป็นวัวที่มี ลำตัวที่ ยาวนะครับ แล้วก็ลึกแต่เขาจะมีข้อเสียตรงท้ายนะครับ ซึ่งท้ายเนี่ย ตรงเนี้ย หางมันจะไปจุกที่ ก้นกกของตูด ซึ่งมันดูไม่สวย มันจะดูเหมือนโคนหางไม่จับสุดนะครับ แต่ข้อดีของเขาคือที่เป็นสายแม็กซิมัสคือเขาเป็นวัวที่มี กล้ามเนื้อที่เยอะนะครับ วัวที่มีกล้ามเนื้อที่เยอะมาก แล้วก็มีขาที่แข็งแรงนะครับผมมีความหนาของลำตัวมาก แต่ทีนี้ ในการปรับในแล้วก็มีลืมไปนะครับ เรื่องตะโหนกครับตะโหนกเขาเนี่ยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาจจะมีในการเหลื่อมล้ำไปนิดนึงนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราบีดเนี่ยเราจะต้องดึงตะโหนกกลับมานะครับ ให้มันดูความเนียนตา smooth ขึ้น นะครับ เป็นวัวที่ท้ายใหญ่นะฮะ ก็ตอนนี้นะครับเรา มีลูกสาวแล้ว2ตัว แล้วก็มี อุ้มท้องนะครับ อุ้มท้องIVF เจาะไข่ไปแล้ว2ตัว ก็อัลตราซาวด์แล้วได้เพศผู้กับเพศเมียนะครับผม ก็ เราเจาะไข่ตอนนั้นกับ SRS t u b a d o 933 นะครับผม ก็ใกล้คลอดแล้วครับตัวแรกก็กำหนดคลอดต้นเดือนหน้าก็คือตัวผู้นะครับ แล้วก็ตัวเมียก็อีก2เดือนคลอดนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูผลงานลูกนะครับ เนี่ย อันนี้อายุ1เดือนนะครับ น้องยิปโซนะครับ นี่ครับ ก็คือ เราได้แก้ปรับแก้ตำแหน่งของตะโหนกของแม่นะครับ ได้ดีขึ้น แล้วก็มีมัดกล้ามเนื้อที่ดีนะครับผม มีกระทู้ขาที่แข็งแรงมาก อันนี้คือวัว1เดือนนะครับ แต่ให้ดูก้นนะ มีหลังที่แข็งแรงมากนะครับ ยิปโซครับ ดูเขาวิ่งนะฮะ แข็งแรงมาก โซหน้าตาก็สวยสวยคือเราเลี้ยงวัวเนี่ย เราต้องทำยังไงก็ได้ให้วัวสวยกว่าแม่นะฮะ นี่นะครับ ก็ ผมอยากจะบอก breeder ทุกคนนะครับว่า ในการเลี้ยงในการทำวัวเนี่ย เราอย่าไปตามกระแสพ่อพันธุ์นะครับ เพราะว่าเราต้อง อย่าไปตามกระแสพ่อพันธุ์ในการที่แบบว่า มีการเอา present เรื่อยๆว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้อย่างนั้นอย่างนี้ สวยดีอย่างนั้นอย่างนี้สายดีนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าการที่เราจะ breed วัวหรืออะไรก็ช่างเนี่ย ให้เราดูแม่โคเราเป็นหลักนะครับ ก็คือแม่โคเราเนี่ย ไปดูสายก่อนว่าเป็นสายพ่อแม่อะไรนะครับผมแล้วก็ ทีนี้เราก็ย้อนกลับมาดูว่าตัวแม่พันธุ์ของเราเนี่ยเขามีข้อดีอะไรยังไง ข้อเสียอะไรยังไง แล้วเราก็ค่อยหาพ่อมาปรับแก้นะครับ โดยที่ไม่ให้มัน เลือดชิดนะครับผมอย่างดูตัวนี้ฮะ สำหรับผมเป็นวัวที่สวยที่สุด ของผมเลยตั้งแต่ทำวัวมาตั้งแต่มีลูกโคผมมีลูกโคบาร์มันพันธุ์แท้เนี่ย ประมาณ อันนี้เบอร์53ก็คือ53ตัวนะครับก็1ใน53ก็ขายไปเกือบหมดแล้วแล้วก็มีตัวที่ได้รางวัลนะครับได้รางวัลหลายตัวเหมือนกันนะครับผมแต่ตัวนี้ก็ เก็บ ตัวนี้เก็บไว้ดูแต่สุดท้ายแล้วก็ มีพี่ชายพี่สุทธิรักษ์นะครับก็มาขอแบ่งไป 500,000 บาทนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตาม 3A Ranch ด้วยนะครับ โอเคครับผม